เคยโดนผีอำ
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์ตอนที่เพิ่งย้ายมาอยู่อเมริกาเลย
อืม
อ๋อ
ย้ายไปแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่เท็กซัสเลย
ค่ะ
เมืองฮิวสตัน
อืม
แล้วทีนี้ช่วงนั้นผมก็ยังไม่มีงานก็นอนอยู่บ้านพ่อแม่ออกไปทำงานใช่ไหมครับนอนตื่นมามันยัง
อืม
jet lag อยู่ไงครับ เราก็ตื่นมาช่วงเย็นจะลุกไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นคือมีสติหมดเลยนะสติคือครบรู้สึกตัวจำได้แม่นยำว่าเป็นแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนได้ยินเสียงเด็กในหมู่บ้านวิ่งเล่นกันเด็กฝรั่งอะครับแล้วทีนี้พอเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันลุกไม่ได้พี่
ครับ อืม อืม
มันขยับไม่ได้เลยตัวนิ่งผมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเราก็แบบงงๆมองไปรอบๆห้องพยายามจะลุกไงครับก็มองไปรอบๆห้องพอมองไปมองมาตรงปลายเท้าเรายืนค่อมขาเราอยู่
อา อืม หือ
บนเตียงเลยนะพี่บนเตียงเลยอะ
ใครยืนค่อมขา
เป็นเงาดำๆใหญ่ๆเลยครับ
ครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
อือหือ
อืม
เพราะใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลยยืนค่อมเราบนเตียงเลยแล้วก็ผมก็ขยับตัวไม่ได้ผมก็เริ่มท่องละ เริ่มตั้งสติว่าอันนี้ผีอำหรือเปล่า
อา ครับ
ท่องได้อยู่แค่บทเดียวครับนะโมตัสสะ
คือ <laughs>
ยังไงก็ไม่ไป
ครับเออ
แล้วทีนี้ผมท่องเสร็จแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเนี่ยเราอยู่บ้านพ่อเรานะพ่อผมต้องเกริ่นก่อนพ่อผมเป็นสายแบบปฏิบัตินู่นนี่นั่นมีเครื่องรางของขลังเยอะ
เออ ครับ อืมๆ
ผมก็เลยเอ๊ะเป็นไปไม่ได้ถ้าจะมีสิ่งอะไรที่ไม่ดีเข้ามาเพราะว่าบ้านเราแบบมีหิ้งพระอยู่ชั้นสอง
อืม อา
ก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอะไรสักอย่างของพ่อผม
ครับ
แล้วผมมาเนี่ยผมยังไม่ได้บอกกล่าว
อืม
ผมก็เลยพูดเลยบอกว่าเนี่ยผมเป็นลูกเจ้าของบ้านนะครับ
อืมๆๆๆ
อย่ามาทำแบบนี้นะผมเริ่มกลัวแล้วนะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเขาหายไปแล้วผมก็ลุกได้เลย
คือหายแวบไปเลยอย่างงี้เหรอ
แป๊บไปเลย
อ้าวเหรอ
อันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเห็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวเป็นตัวเป็นเงาดำๆแต่เห็นว่าเป็นเงา
โอ้นั่นก็ชัดนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองแต่มันจำได้แม่นเลยอะเพราะว่าเรารู้สึกตัวไม่ได้กึ่งหลับกึ่งตื่นด้วย
อืม เอ
ค่ะ
ชัดมากชัดมาก
อ ที่บ้านว่าไงครับ
ไปจุดธูปซะ
อุ้ย
อย่างนั้นเลยไปจุดธูป
แสดงว่าพ่อก็น่าจะต้องรู้อะไรบาง
เอ
ใช่
อย่าง
อๆๆๆๆ
เขารู้แล้วเขาไม่ค่อยบอกผม
ค่ะ
ก็ไปจุดธูปแล้วก็ไหว้บอกว่าผมเป็นลูกเจ้าของบ้านนะสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้บอกว่าแนะนำตัวว่าขอมาอยู่อาศัยอะไรแบบนี้ครับ
เออ อา
ตอนซื้อบ้านเนี่ยก็คือผมจะอยู่คนเดียวก่อนตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานก็ไม่มีอะไรเลยนะไม่เคยมีอะไรเลย
ครับ
อืม
จนกระทั่งแต่งงานแล้วพาแฟนมา
อืม
พอพาแฟนมาแฟนเป็นคนมีเซนส์ช่วงแรกๆเนี่ยคือผมไปทำงานแฟนก็จะอยู่บ้านแล้วเขาจะชอบโทรเข้าที่ทำงานผมประจำ
ครับ
บ่อยมากตอนนั้นไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรจนเราเริ่มรู้สึกมันไม่โอเคแล้วเพราะว่าบางทีทำงานมันวุ่นมากแล้วมันต้องต่อหลายต่อต้องรอแบบต้องมาเรียกต้องให้คนนู้นมาเรียกเรามา
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่จำเป็นอย่าโทรมานะทำงานเดี๋ยวกลับไปเองเป็นอย่างเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งอ่ะเป็นเดือนนะครับเขาถึงเริ่มบอกว่าเขาฝันช่วงแบบหลับกลางวันบ้างหลับโพเพบ้างเขาจะฝันเห็นแบบมีผู้หญิงฝรั่งแก่ๆมาหา
อุ้ย
มาหามาดูคือเป็นฝันซ้ำๆแล้วเป็นผู้หญิงคนเดิมผมถามว่าเป็นคนเดิมหรือเปล่าที่ฝันใช่เป็นคนเดิมคนเดิมตลอด
อืม
ค่ะ
มาหาแล้วก็แบบมาจ้องหน้าบ้างมายิ้มให้บ้างอะไรเงี้ยหรือบางทีนอนๆอยู่แล้วก็มามองหน้าอย่างเงี้ยบ้างคือในฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นของเขามีอยู่วันหนึ่งเขานอนแล้วหัวน่าจะหันไปทางแบบฮอลเวย์
อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
ที่มีห้องน้ำแล้วมืดๆ
อา
อา
กึ่งหลับกึ่งตื่นเขาเห็นเป็นผู้หญิงฝรั่งคนนั้นเดินมา
อืม
เดินเข้ามาหาครั้งนั้นเขาตัดสินใจถามเลยแต่ถามเป็นภาษาไทยนะไม่รู้เขาคุยกันยังไง
อ๋อแต่มันอาจจะอยู่ในจิตในอะไรอย่างเงี้ยแหละ
น่าจะเป็นจิตครับเขาก็เลยถามตัดสินใจถามเลยเพราะเจอมาหลายรอบแล้ว
ค่ะ
ถามว่าชื่ออะไร
เออ
ผู้หญิงคนนั้นตอบมาว่าถ้าบอกไปแล้วจะจำได้ไหม
เออ
แล้วก็ยิ้มอันนี้ที่แฟนผมเล่าให้ฟังนะแล้วก็ตื่นขึ้นเขาก็ตื่นแล้วผมก็เลยถามแล้วตกลงจำได้ไหม
เออ ครับ เออๆๆ
ก็เขาจำไม่ได้จริงๆหลังจากนั้นผมก็เลยแบบสงสัยเพราะว่ามันการซื้อบ้านมือสองเนี่ยบางทีมันเจ้าของเดิมเนี่ย
อืม
อือๆๆ
จดหมายมันยังถูกส่งมาอยู่
อา
อืม
ไม่รู้ที่ไทยเป็นหรือเปล่า
มี
ม
มีใช่ไหมฮะ
บ้าง
ีๆๆ
ไอชื่อเนี้ยมันจะถูกส่งมาที่บ้านผมประจำ
ครับ
โดยที่แบบไม่รู้ว่าใครแล้วก็แจ้งไปรษณีย์ไปแล้วว่าไม่ต้องส่งมาแล้วเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านใหม่คนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วก็จดหมายนะมันจะเป็นจดหมายลักษณะเหมือนแบบพวกคดีความอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ผมก็เลยเอาไป
อ๋อเหรอ
search เอาชื่อนั้นไป search ใน Google
ค่ะ
ปรากฏมันก็ขึ้นรูปมาเป็นผู้หญิงแก่ๆผมขาวๆรูปพรรณสันฐานเนี่ยตรงตามที่แฟนผมบอก
อืม เฮ้ยขนลุกซู่
ผมก็เลยแบบเฮ้ย ใช่ป่ะผมก็จะเอาให้แฟนผมดู
ครับ
เฮ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าเขาบอกไม่กล้าดูเขาร้องไห้
เหรอ
ผมบอกไม่กล้าดูไม่เอาไม่เอาอย่าเอามาให้ดูอย่าเอามาให้ดูคือยื่นไปแล้วแล้วเขาแบบปิดหน้าเนี่ย เขาไม่ยอมดูแฟนผมอะ
เออ
ทุกวันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็น
ไม่รู้ไม่เคยเห็นผมว่าไม่เห็นเขาเห็นอยู่คนเดียวแล้วผมอุตส่าห์เอารูปให้ดูก็ไม่ดู
เหรอ พี่ว่าใช่ว่ะ
อืม
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงแก่ขาวๆผมขาวๆแล้วใส่ชุดสีส้มๆเหมือนต้องคดีอะครับ
อา ครับที่ว่าทำคลิปแล้วแฟนอะไรมาแฝงแฟนเราอะคืออะไรอะ
ไปทำคลิปแล้วคือผมไม่อยากให้แฟนไปด้วยแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งไปกันหลายคนเขาเลยแบบขอไปด้วยก็โอเคให้ไปแล้วก็เป็นเรื่องจนได้คือเขาโดนแฝง ตอนที่ถ่ายอยู่เลยในบ้านหลังนั้นมันจะเป็นคฤหาสน์เป็นแมนชั่นเขาจะเรียกเป็นแมนชั่นแล้วก็จะมีฝรั่ง2คนดูแลบ้านอยู่ตามกฎแล้วเนี่ยฝรั่ง2คนเขาจะไม่ออกคลิปด้วย
ค่ะ
เขาจะปล่อยเราเลยทำอะไรก็ทำแต่ว่าคลิปนั้นน่ะเขาขอตามฝรั่ง2คนนี้เพราะว่าเขาเห็นเรื่องแปลกๆมันเยอะไงครับแล้วทีนี้ตอนใกล้จะกลับอะครับแฟนผมโดนแฝง
อืม ครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผีเจ้าของห้องนอนห้องนั้นนะเจ้าของคฤหาสน์คือการแฝงเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเหมือนผีเข้าใช่ไหมพี่ป๋อง
อืมๆๆๆ อาๆๆ
ผีเข้านี่คือเราสามารถพูดภาษาเขาได้เลยนู่นนี่นั่นแต่การแฝงมันจะเป็นเหมือนกับการรับรู้ความรู้สึกบางอย่าง
อือฮึ
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดมาผ่านคนเนี้ยให้พูดต่อ
ค่ะ
อา
ซึ่งเขาก็จะยังเป็นตัวเขาอยู่แต่เขา
อาการเขาเป็นยังไง
อาการเขาก็คือแบบนั่งแล้วก็แบบปวดหัว
อืม
ปวดหัวระหว่างที่ผมกำลังใช้เครื่องตรวจอยู่เขาก็เริ่มปวดหัวแบบเริ่มปวดหัวแล้วแล้วเขาก็นั่งโยกนั่งโยกสักพักหนึ่งเขาแบบพูดเลยบอกว่า ออกไปได้แล้วคือตาเริ่มขวาง
อืม
คือเขาจะนอน
อืม
ใช่ฮะหลังจากนั้นพอฝรั่งเขาแบบเฮ้ยเริ่มสนใจเริ่มเห็นว่าแฟนผมอาการแปลกๆฝรั่งที่คุมบ้านเขาก็เลยเดินเข้ามาคุยด้วยในซีนนั้นก็ถ่ายอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคลิปแล้วผมลบไปละ
อา
อืม
ฝรั่งเขาก็เดินเข้ามาถามเลยบอกว่าใช่มิสเตอร์บ๊อบหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแฟนผมก็เลยต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับไปซึ่งมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่แบบ
หือ
เป็นตัวของแฟนผมอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าต้องคุยสื่อสารกันประมาณนั้นเป็นการแฝงที่แบบเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อา อื ม
ขนาดผมเป็นแฟนเขาผมยังรู้สึกว่ามโนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
แล้วเขาเคยมีอาการอะไรแบบนี้ไหมก่อนหน้านี้ไอ้อาการแบบว่าตาขวางนั่งตัวโยกเขาไม่เคยเป็นแบบนี้
มีครับคือเรื่องมันเกิดมาจากตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ไทยก่อนที่จะไปเท็กซัสนะครับก็เพื่อนเขาที่ทำงานพาไปครอบครู
อืม
อา
อ๋ออาๆ
อาจจะ
พาไปครอบครู1 ปีก่อนจะ move ไปเท็กซัส
อา
หลังจากนั้นเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นตลอดเลย
อ้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ครับบางทีเดินๆอยู่แล้วเขากลายเป็นอีกคนหนึ่งเงี้ย
เฮ้ย
ผมก็แบบอะไรวะเนี่ยแบบผมก็นั่งเล่นเกมอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเดินมาแล้ว บ้านดีนะแบบ
เฮ้ย
ว้าย
อะไรวะแบบใครวะเนี่ยอะไรแบบ
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
แล้วเราไม่กลัวเหรอ
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวแต่ผมสงสัยด้วยซ้ำไปว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วเขารู้ตัวไหมคะตอนที่เขาโดนแฝงอะ
เขาบอกบางทีก็รู้ตัวแต่บางทีก็ไม่รู้ตัว
เออๆ เดี๋ยวนะแสดงว่าไอ้การถูกแฝงเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะไปรับขันมาแล้วจิตใจหรือร่างกายเขาอันนี้ไม่รู้นะแต่ไอ้ตามแต่ที่เป็นพวกสัมภเวสีมันสามารถมาแฝงแฟนเราของเราได้เหรอ
มันอยู่ที่ว่าจิตเขาผูกกับใครหรือเปิดให้ใครเข้าดีกว่า
ครับ เหรอ
อันนี้ที่เขาพูดกันมานะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่ามีการถูกแฝงบ่อยสิงั้นน่ะ
แฝงโดยองค์ของเขาอะครับ
โดยอ๋อโดยองค์ของเขา
ใช่ครับแต่ว่ากรณีที่เป็นคนอื่นแฝงเนี่ยเพิ่งครั้งนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วผมก็ถามว่าเอ้ามีองค์แล้วทำไมโดนแฝงได้วะ
เออ
ปรากฏพี่คนหนึ่งที่ไปด้วยเขาไปทำอะไรไม่รู้ไปสวดขอบางอย่างให้แบบเปิดทางให้แบบ
สิ่งเนี้ยมาแฝงแฟนเรา
สิ่งนี้มาแฝงได้ผมก็เอ้าไปทำอย่างนั้นทำไม
อ๋
อ๋
อะไรเงี้ย
อ
อ
แต่คือผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อมีอยู่ครั้งหนึ่งเชื่อไหมพี่องค์เขาแฝงที่บ้านเนี่ยแหละหลังจากไปถ่ายคลิปลี้ลับมาแล้วเขากลับมาที่บ้านก็แฝงอีก
ครับ
อืม
แฝงอีกผมเอาเครื่องตั้งเลยปัก
เครื่องอะไร
แต่อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะ
ค่ะ
อา
ผมเอาเครื่อง REM Pod ของผมมาตั้ง
มันคืออะไรครับ
เป็นเครื่องที่จับสัญญาณ
อาๆ
พลังงาน
ครับ
บางอย่างถ้ามันเข้าไปใกล้ๆกับเสา antenna มันจะดังตี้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 เป็นพลังงานนะครับผมเอาเครื่องตั้งแล้วผมบอกองค์ก่อนที่เขาจะออกจากร่างแฟน
อา
ถ้าปู่ออกไปแล้วเนี่ยปู่ช่วยเดินผ่านเครื่องนี้ได้ไหม
อืม
ผมอยากรู้ว่าเครื่องมัน work หรือเปล่า
เออ
ผมพูดอย่างนี้เลยนะเขาก็ไม่เดินอ่ะเขาก็ไม่ทำผมก็เลยไม่รู้ว่าคือขอโทษนะไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่านั่นคือความสงสัยของผมจริงเพื่อ
อื ม ครับ
อืม
อยากหายข้อข้องใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่
เออ
ถ้าผมสามารถบอกปู่แล้วเขาออกแล้วมันดังได้จริงๆเนี่ยผมจะยอมเชื่อเลยนะ
อือๆๆๆๆ
แต่มันไม่ดังไง
อืม
เพราะปู่เขาบอกมันเครื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
อะไรเงี้ย
<laughs>
เนี่ยเครื่องเนี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอครับเนี่ยเหรอเขาเรียกอะไร
อ๋อ
ใช่
น่ะ
REM Pod ครับ
REM Pod เป็นเหมือนเครื่องจับค่าพลังงานที่เกี่ยวกับวิญญาณอะไรแบบนี้ใช่ไหมจิโร่
อืม
ใช่ครับมันไม่เชิงเป็นจับคลื่นกระแสแม่เหล็กนะครับมันจะเป็นคลื่นอะไรความถี่ต่ำอะครับ
เหรอ ครับ อื
ซึ่งมันจะต้องใกล้ไอ้เสานี้มากๆแล้วมันถึงจะติดใช่มันแรง
ม ครับ
อืม
ไปเกาะก็ไม่ติดนะ
อ๋
แต่ถ้า
อ๋อต้องเป็นพลังงาน
อ
ต้องเป็นพลังงานหรือว่ามือเราเอามือไปใกล้ๆมันก็จะดัง
เท่านั้น
ครับ
ตี้ดีตี้ดีตี้ดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมีอยู่คืนหนึ่งผมทะเลาะกับแฟน
ค่ะ
ทะเลาะกันหนักเลยอยู่ในห้องนอนทะเลาะกัน แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงฝรั่งครับผู้ชายพูดชัดมากพี่ชัดมากเหมือนเราพูดกันอย่างนี้เลย
ว่า อา
อืม
What do we have here?
แปลว่าอะไรวะ
เป็นประโยคคำถามว่าประมาณว่าแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นที่เนี่ยแบบ
อา
อะไรกันเนี่ย
อืมใช่
ประมาณนั้นเราก็เลยหยุดทะเลาะแล้วก็หันไปมองหน้าแฟนแฟนก็หยุดด้วยผมก็เลยเอะใจได้ยินเหรอผมถามไปได้ยินใช่ไหมเขาบอกได้ยิน ได้ยินเป็นคำนี้ใช่ไหมเขาบอกใช่
ครับ
คือแบบมันไม่มีที่มาที่ไปอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรพิสูจน์ไม่ได้แต่ได้ยินจริงๆได้ยินชัดมากแบบคริสตัลเคลียร์เลย
เหรอ
อืม
เคลียร์แบบข้างหูเลยครับ
เออ
แล้วในห้องมันไม่ได้มีฝรั่งอยู่แล้วเท่านั้นไม่พอลูกผมลูกคนแรกผมตอนเขาช่วงประมาณ2ขวบ Master Bedroom มันจะมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมครับแล้วว่าตอนกลางคืนเราก็จะเปิดไฟสลัวๆตรงหัวเตียงไว้นิดนึงเพราะว่าเผื่อเด็กมันเดินเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วมีอยู่คืนนึงเนี่ยเขาก็เดินเข้าอย่างเงี้ยแหละครับแต่เขาไปหยุดหน้าห้องน้ำ
ครับ
เราก็แบบตื่นมามอง ทำอะไรวะ ยืนอยู่ตั้งนานไม่เข้าห้องน้ำเว้ย
อืม
เราก็ทำอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเพื่อน
เฮ้ย
อ๋อบอกเพื่อน
เพื่อนเราก็ไม่ค่อยกลัวนะแต่ขนลุกเลยนะ
อืม
สู้เลยพอมันบอกเพื่อนผมรู้สึกเฮ้ยเพื่อนอะไรวะก็เลยแบบเพื่อนไหนเนี่ยแล้วเขาก็ชี้ไปในห้องน้ำแล้วหัน
เออ
อาๆ
หน้ามามองผมตามแบบนึกภาพตามเด็กน้อยเนี่ยเพื่อน
อืม
ผมก็เพื่อนอะไร feel แบบเริ่มเหมือนในหนังฝรั่งแล้วที่แบบว่า
อา
scene แบบลูกบอกเห็นผีแต่พ่อเริ่มไม่เชื่ออะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืม
ไอเรา feel เริ่มประมาณนั้นแล้วแบบกะว่าแบบ หมายว่าเอาให้เห็นหรืออยากเห็นเนี่ยพอไปถึงเดินระหว่างที่เดินไปใกล้ใกล้ใกล้จะถึงหน้าห้องน้ำแล้ว
เออๆอืม
เขาก็บอกเพื่อนไปแล้ว
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเราก็บอกตกลงเพื่อนเป็นยังไงผู้ชายผู้หญิง
อืม
เด็กมันตอบไม่ได้แต่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นคน
ครับ เป็นเพื่อนเขา
เป็นอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่ง
อืม
ไม่ได้แค่เฉพาะในบ้านนะช่วงที่ลูกผมอายุ2ขวบไปร้านอาหารไทยร้านหนึ่งมีปาร์ตี้กันอยู่
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เป็นช่วงเย็นๆค่ำๆเจ้าของร้านก็เดินออกมาอันนี้ผมไม่ได้ไปด้วยแต่ว่าแฟนผมเล่าให้ฟัง
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของร้านเดินมาชวนบอกว่าเข้าร้านได้แล้ว
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยไอ้ลูกผมคนเนี้ยมันไม่ยอมเข้ายืนแล้วตัวเก่งเลยลากไม่ไป
อืมๆๆ
แฟนผมก็ถามบอกว่าเป็นอะไรทำไมไม่เข้าแล้วเขาก็ชี้ไปตรงที่ประตูหน้าร้านบอกว่าผู้หญิง
ครับ อืม
กลัวกลัวผู้หญิงผู้หญิง
อืม
คน ที่มาตามเจ้าของร้านนะครับเขาก็ตกใจผู้หญิงไหนหันไปมันไม่มีผู้หญิงหน้าประตู
อืม
ตอนหลังเขาก็เลยเจ้าของร้านเขาเลยมาบอกว่ามันมีคนตายหน้าร้านจริงๆนะเป็นผู้หญิงตายอยู่ที่ต้นไม้หน้าร้าน
เหรอ อา
จริงๆเป็นแบบตำรวจมาเก็บศพมาอะไรเลยตอนนั้นคนจะหลอนลูกผม
อื
เกือบทั้งเมืองใช่
ม
โอ้อายุประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
ครับ สองขวบขึ้น3 ขวบ
เป็นเหมือนกันหมด
เนอะ
ต่างๆอย่างที่พ่อเคยเล่าไง
ช่วงเวลา
ไอ้เป็นน้ำปลาวาฬลูกพี่อ่ะก็ช่วงเลนส์อายุประมาณนี้ครับสัก2 ขวบไม่แน่ใจลูกอูเป็นไหมแต่ว่าลูกพี่เป็นเด็กๆส่วนมากที่พี่มีโอกาสได้คุยนะ2-3
เจอไหม
ขวบเนี่ยเด็กช่วงเนี้ยมันจะเห็นมันจะเจออะไรแบบเนี้ย
กลัวไหมครับตอนนั้น
พี่อะกลัวแต่เขาไม่ได้กลัว เขาวิ่งไล่มาจากชั้น2ลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยนะแม่นั่งนี่มองผ่านแม่แล้วก็เรียกพี่
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เอ้าแสดงว่าเด็กช่วงอายุเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่สื่อสารหรือว่าเห็นอะไรแบบนี้ได้มั้ง
อืม
ช่วงนั้นบ้านผมจะมีอะไรแปลกๆเยอะของเล่นลูกผมเนี่ยไอ้ที่แบบเป็นลูกบอลเซนเซอร์จะมีเสียงใช่ไหมครับซึ่งถ้าวางไว้เขี่ยเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีเสียง
ครับ อืม ครับ อืม
มันจะต้องเขย่าแรงๆมันถึง
ครับ
อืม
จะดังแล้วมันมีอยู่คืนนึงเนี่ยผมวางไว้ตรงโซฟาผมก็นั่งเล่นเกมกับพี่ชายชั้นบนชั้นสอง
อืม
ต้องนั่งนั่งนั่งแล้วไอ้ของเล่นเนี้ยมันดังขึ้นมา ผมก็หันมองหน้ากับพี่ชายสองคนแล้วพี่ชายผมก็แบบด้วยความเป็นพี่ชายเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า ลงไปดูสิผมไปตามหาของเล่นอยู่อะแบบเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
ครับ
อืม
เออ
ปรากฏมันไปอยู่ในโซฟาในซอกแบบลักษณะแบบ
อืมๆๆ
รอยต่อของที่นั่งอาเบาะ
อ่าเป็นเบาะอ่า ใช่ครับ
มันไปอยู่ข้างในแบบลึก
ซึ่งไม่น่าจะไปอยู่ได้
ใช่มันลึกแบบลึกเข้าไปเลยนะครับแล้วมันจะดังได้ยังไงมันลึกขนาดนั้นถูกไหม
ครับ
อืม
อืม
มันเหมือนมีใครนั่งทับหรือกดมันลงไป
อ๋อ
ใช่แล้วลักษณะของเล่นดังเนี่ยบ่อย
ครับ
ของเล่นที่ไม่ควรจะดังขึ้นเองแต่มันดังช่วงที่ลูกผมประมาณอายุช่วง
อืม
เออแสดงว่าบ้านมึงมีแหละ
นั้น อืม ใช่แล้วพูดถึงสตังค์อะเรื่องของสตังค์
ครับ สตางค์เป็นใคร
สตังค์เป็นน้องคนหนึ่งเขาไปเรียนแล้วคราวนี้เขามาเช่าห้องหนึ่งในบ้านผมอยู่
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อืม
มีอยู่คืนหนึ่งสตังค์เขาเป็นคนมีเซนส์
ครับ
แล้วเขาอาบน้ำปรากฏอาบน้ำเสร็จออกมาเหมือนที่เราเห็นในหนังฝรั่งก็คือกระจกมันจะเป็นฝ้า
อาๆๆ
อื ม
พอเขาออกมาเขามาเดินมาที่กระจกเขาเห็นรอยมือ ปักอย่างนี้แล้วปาดลงมาหน่อย
อืม
พร้อมกับเขียนตัวหนังสืออะไรบางอย่างผมจำไม่ได้ละ
ครับ
อันนี้มือ
มันเป็นรอย
ครับแต่
แต่มัน
มือ
มือเหมือนจริงนะต่างๆเนาะเนี่ยนิ้วโป้งแต่มือยาว
แล้วมืออุ๊ยแต่มือยาวมากเลยนะ
ใช่ใช่ใหญ่ด้วย
เหมือนไม่ใช่มือมนุษย์อะเนาะ
นิ้วยาวมากเลยอะ
เนี่ยดูนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางมันดูแบบ
แล้วนิ้วก้อยสั้นลงมาแบบ
ที่เหลือ3 นิ้วมัน
อืม
เนี่ยอันนี้บ้านผมเลยห้องน้ำชั้นล่าง
ยาวเนาะ อืม
นะอ่านว่าอะไรครับ
โอ้มันก็
โอ้เนี่ยอ่านไม่ออกครับมัน
เหมือนตัว C กับตัว O เหรอคะโหยากเหมือนกันนะ
โอ้ตาดีจังเลยต่างๆอะ
use หรือเปล่าหรือยังไงหรืออะไรสักอย่างอู้อ่านยากอะ
เหรอ อ้าวแล้วพอมันอย่างงี้ปุ๊บมีใครเอาผ้าอะไรไปเช็ดไหมจะได้ลบๆไปหรือว่าก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างงั้น
เช็ดครับผม
ก็เช็ดให้มันสะอาด
ตังเขาก็เช็ด
อืม
ออกใช่
อ๋อ
ครับ
ไอ้โรงพยาบาลร้าง
โรงพยาบาลร้างเหรอ
โรงพยาบาลร้าง
ที่ไหนครับจิโร่
ที่เท็กซัสครับ
อา
เป็นโรงพยาบาลแบบ3ชั้น
ครับ
เก่ามากเลยอ่ะผมไปในวันนั้นเนี่ยมันจะมี วิญญาณน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสเตซี่
อืม
เราก็ดู YouTube ฝรั่งนะเราเห็นว่า น้องสเตซี่จะวนเวียนอยู่บริเวณเนี้ย
ครับ
ผมก็ไปตั้งเลยแล้วก็เปิดนิทานให้เพราะว่าตามคำบอกเล่าของฝรั่งว่าเราต้องเปิดนิทาน
อา
ให้น้องสเตซี่ฟังเพราะว่าน้องเขาจะได้มาซึ่งตอนระหว่างเปิดนิทานเนี่ยผมก็ตั้งลูกบอลเซ็นเซอร์ไฟครับ
อาๆครับ
3จุดแล้วมันติดตลอด มันก็ติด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 ผมก็ถ่ายไว้มันก็ติดเสร็จแล้วผมก็เลยลองเอาเครื่อง Spirit Box มา
อืม
เครื่องที่ไว้แบบจูนคลื่นวิทยุคุย
อา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เหมือนคุยกับผีใช่ไหม
มันจะเป็น random พี่รู้ใช่ไหมมันเป็น
อาๆครับ
random คลื่นวิทยุแถวนั้น local เข้ามาแต่มันจะมีบางคำหลุดมาผมก็เลยตั้งเสร็จแล้วผมก็เอา REM Pod ไอ้เครื่องนั้นตั้งด้วยแล้วผมบอกว่าอ่ะสเตซี่ Hi ตอบมาในเครื่อง
ตอบว่า
Hi
Hi
เป็นเสียงเด็กเลย
เหรอ
แล้ววันนั้นผมไปกัน6คนเพราะโรงพยาบาลมันใหญ่ผมเลยใช้จำนวนคนเยอะ
ครับ
ไปกัน6คนแบบ FC พา FC ไปได้ยินกันหมดตรงนั้นแบบอึ้งหันหน้ามองเฮ้ยชัดมากอะแล้วเป็นเสียงผู้หญิงอะ
ครับ
จากที่มันจูนคลื่นวิทยุจุดๆๆๆเป็นอะไรแบบคลื่นวิทยุแล้วอยู่ๆเป็นเสียงเด็กผู้หญิง Hi แบบโดดๆออกมาแล้วก็เงียบไป
อืม
อืม
ผมก็เลยโอเคสเตซี่อยู่แล้วใช่ไหมสเตซี่ช่วยทำให้ไอ้ REM Pod เนี่ยติดได้ไหม
อา
ตอบกลับมา already คือทำไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็คือไอ้ลูกบอล ถ้าตามความเข้าใจผมนะ
อ๋อ ครับ
อืม
แต่คือมันอธิบายไม่ได้อะครับคือ มันชัดมากแล้วเป็นเสียงผู้หญิงคนเดิม2ครั้งแล้วตอบได้ตรงประเด็นมาก
ครับ
อืม
อันนั้นคือตอบได้ตรงประเด็นมาก
อืม
แล้วก็มีเรื่องของคนไทย
ครับ
ในเท็กซัสฆ่าตัวตายน้องคนหนึ่ง
อืม อ๋อ
ผมไม่เคยเจอน้องเขานะ
ครับ
ไม่เคยเจอแต่ว่ารู้ว่าเป็นลูกของเพื่อนแม่
อา
เขายิงตัวตายเพราะว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
เราก็เลยขออนุญาตแม่เขา
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าไอ้เครื่อง Spirit Box เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่ในอเมริกามันก็ต้องเป็นคลื่นวิทยุอเมริกาใช่ไหมครับถ้ามันเป็นภาษาไทยมาเนี่ยโอเคจะยอมเชื่อเลยเพราะผมไปทำเนี่ยผมอยากเชื่ออยากรู้ว่ามันใช่จริงหรือเปล่าไง
อา อืมๆๆ
อืม
ก็เลยไปแล้วก็ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแล้วมันมีอยู่ช็อตหนึ่งผมถามว่ามีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะฝากถึงแม่ไหมอยากให้แม่ทำบุญเพิ่มไหม
อืม
แล้วเราก็ทิ้งคลื่นมันก็สแกนไป
ครับ
สักพักหนึ่งก็ค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยมีคำว่าค่ะ
ใช่เสียงเป็นเสียงผู้หญิงห้าวๆ
เหรอ
พูดคือผมขอพูดว่ามันเป็นเสียงลักษณะคล้ายภาษาไทยแล้วกัน
ครับ
พอคลิปมันออกไปเนี่ย มันมีคอมเมนต์มาคนรู้จักเขาบอกว่านั่นคือเสียงน้องเขาจริงๆนะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมากตอนเขายังมีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วน้องเขาจะเป็นคนพูดแบบห้าวๆ
อืม
อืม
ห้วนๆ
ครับ
เสียงนั่นคือเสียงเขาเลย
อื
ก็เลยแบบ
ม
จริงเหรออะไรเงี้ย
แสดงว่าเครื่องมันใช้ได้
น่าจะนะครับ
อ
ในบางโอกาสมากกว่า
ื ม
เจ้าสาวสองศพมันเป็นโรงแรมในออสติน
ครับ
ครับผมทุกวันนี้ก็เปิดใช้บริการตามปกติแล้วทีนี้ผมพยายามโทรไปจองห้องนี้เลยคือ
อา
อืม
อืม
เช็คประวัติมาว่ามันมีเจ้าสาวตายในนั้น2ศพ
ครับ เหรอ
แต่ว่าตายห่างกันแบบ30ปีนะครับ
อ๋
อืม
แต่ในวันเดียวกัน
อ
ครับ
ว้าตรงวัน
เหรอ
ใช่ตรงวันหรือว่าตรงเดือนจำไม่ได้ละ
อืม
อืมๆ
แต่ว่าห่างกัน30ปีแล้วนั่นแหละเป็นเจ้าสาวเหมือนกันซึ่งเจ้าสาวคนแรกเนี่ยตายเพราะว่าเจ้าบ่าวชิ่ง
ค่ะ
อืม
ในวันแต่งเลย
โอ้ตายแล้ว
เสียใจกลับขึ้นห้องพักฆ่าตัวตายปาดข้อมือหรืออะไรสักอย่างในอ่างน้ำ
อืม
อืม
30 ปีถัดมาเริ่มทันสมัยแล้วเป็นยุคประมาณปี
ครับ
90 ต้นๆครับก็เจ้าสาวเหมือนกันมาเช่าโรงแรมเจ้าบ่าวหายเหมือนกัน
อืม
กลับเข้าห้องพักห้องเดิมกันเลยห้องเดิมแล้วก็ไปยิงตัวตายในอ่างน้ำ
อืมๆๆ
อืมพี่จิโร่ก็เลยไปพักในห้องนั้น
ใช่ครับไปพักคนเดียวเลยแล้วก็
คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลยพี่ผมไปคนเดียวเลย
อุ๊ยใจถึงว่ะ
ผมอยากรู้ว่ามันมีเปล่าอ่ะลองไปคนเดียวเลยแล้วก็นอนคืนนึง
ครับ อา
ผมก็เอาเครื่อง REM Pod เนี่ยไปตั้ง
ครับ
รอบๆห้องเลยแบบเดี๋ยวไปตั้งมุมนู้นไปตั้งมุมนี้แล้วก็พูดพูดพูดในคลิปก็จะพูดนะครับถ้าได้ดูแบบพูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับก็บอกให้มาทำเครื่องนี้ติดหน่อยแบบทำให้เครื่องมัน
อืมๆๆ อืม
activate หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะเปลี่ยนมุมบนเตียงก็แล้วอะไรก็แล้ว
ครับ
ตั้งบนโซฟาหน้าห้องน้ำอ่ะก็ไม่ดังสักทีไอเราก็คนทำคอนเทนต์ใช่ไหมฮะอยากให้มันมีอะไรไงแล้วผมเป็นคนไม่เซตอยู่แล้ว
อืม อา อา
ผมก็ คิดในใจอยากให้มันมีอะไรอ่ะแบบขอให้มันติดอะไรหน่อยเถอะแล้วเราก็มาคนเดียวด้วยมันไม่มีตัวที่แบบมาพูดเล่นมาอะไรคลิปมันจะดูน่าเบื่อไง
อืมๆ ครับ
ก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าอยู่ข้างหลังเราวะผมก็คิดในใจนะ
หืออืมๆ
คือแบบเราไปตั้ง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 แล้วเราก็ยืนผมเป็นคนถ่ายด้วยไงผมก็ต้องมายืนหลังกล้องใช่ไหม
อาๆๆครับ
อืม
แล้วก็พูดพูดพูดผมก็เลยอ่ะไปนั่งข้างๆไอ้เครื่องนั้นที่ตรงโซฟา
อืม
เสร็จแล้วก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็สาธิตให้คนดูดูนะว่าแบบเฮ้ยเครื่องมันยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยดังตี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 
อืมๆ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ถ้ายังอยู่ก็ช่วยทำให้เครื่องมันติดหน่อยแล้วกัน สักพักหนึ่งติดขึ้นมาเลย
อุ๊ย
มันเริ่มจาก ติด แล้วก็ตีตีดังแบบนั้นอะดังอยู่อุ้ยนานมากคลิปนั้นอะ
อุ๊ยตอนนั้นจิโร่รู้สึกไงตกใจเปล่า
ผมก็เฮ้ย จริงเปล่าวะหรือว่าเรานั่งใกล้ผมยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลยนะ
เออ
เออๆๆ
อืมๆ
ผมยังเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วหรือว่าเรานั่งใกล้แต่ผมก็พยายามแบบเถิบนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่หรอกมันก็ดังไม่หยุดเลย
เออๆ เหรอ
จังหวะที่มันเงียบไปอ่ะ
อืม
ผมก็อยากให้มันดังอีก
ครับ
เทสเลยถ้ามีอยู่จริงช่วยทำให้ติดแบบเมื่อกี้อีกได้ไหม
อา
อืม
ตีติดตลอด
เฮ้ย
จนกระทั่งแบบโอเค test ครั้งสุดท้ายเพื่อ make sure ไม่ใช่ผมที่ไปทำให้มันติด
อืมๆๆ
ผมก็ลุกเลยลุกแล้วไปอยู่หลังกล้องแล้วก็พูดบอกว่าไม่ต้องตามมานะนั่งอยู่ตรงนั้นนะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วถ้ายังอยู่ทำให้มันติด มันก็ติดพุ่งขึ้นมา
อ๋อ
ติดติดแบบติดโอ้กระหน่ำมากไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง
เออๆ อุ๊ย
ปั๊บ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 ใช่ฮะ
ค่ะแล้วความรู้สึกเราตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามีคนอยู่กับเราจริงๆไหม
ขนลุก
อื
มีคนบอกมีอาจารย์บางท่านบอกผมบอกว่าผมจิตแข็ง
มๆๆ ครับ
อืม
อืมๆๆ
แล้วอย่างมากเนี่ยผมจะแค่รู้สึกขนลุก แค่นั้นเอง พ่อผมมีเพื่อนเป็นฝรั่งคนหนึ่ง
อืม
ก็สนิทกันมากครับอันนี้เป็นเรื่องราวก่อนที่ผมจะมาอเมริกาฝรั่งคนนี้ตัวใหญ่มาก
อืม
เขาเป็นคนไม่เชื่อคือพ่อผมเป็นสายมูใช่ไหมก็จะชอบเล่าแบบว่าความเชื่อฝั่งไทยให้ฝรั่งฟังอะไรเงี้ยแต่คนนี้เขาก็ไม่เชื่อ
อืม
มีวันหนึ่งก็ไปเที่ยวบ้านพ่อผมเสร็จแล้วก็พ่อผมเขาจะกลับบ้านแล้วเขาก็ออกไปส่งที่รถฝรั่งคนนี้จะเดินกลับขึ้นรถตัวเองแล้วเขาก็ไปยืนสตันอยู่แบบนิ่งไม่ขึ้นรถ
อืม อืม ครับ
พ่อผมก็เอาเป็นอะไรอ่ะเขาก็ยืนตัวแบบนิ่งๆเลยตัวสั่นทำไมไม่ขึ้นรถเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
อยู่โอเคไหมเขาก็ตัวสั่นเลยพ่อผมมองแบบ คือเขาตัวสั่นแล้วน้ำตาเขาเริ่มไหล
ครับ
เขาก็ชี้ไปที่ท้ายรถเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นมีคนอ่ะนั่งอยู่เบาะหลังเขา
อืม
พ่อผมก็เป็นยังไงนั่งยังไงลักษณะยังไงไม่มีหัว
หือ
ใช่แล้วหัวไปไหน หัววางอยู่ถืออยู่
อืม
แล้วหัวยิ้มให้เขาด้วย
อืม
ครับ
หัวยิ้มให้เขาเขาเลยแบบเขากลัวน้ำตาไหลเลย
อืม
แล้วพ่อผมก็บอกลักษณะรูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
ครับ
เขาบอกว่าใส่ชุดเขียวๆเป็นลักษณะเหมือนชุดที่พวกยูชอบใส่กันในวัดอ่ะ พ่อผมว่าอ่ะทางนั้นมานี่ เดินพากลับเข้าไปที่บ้าน ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ไปชี้ว่าใช่แบบนี้ไหมก็คือแบบลักษณะเป็นกุมารเ
อื
ค่ะ
ม
ป็นตุ๊กตากุมารใส่ชุดเขียวๆชุดไทยอะครับ
อ๋ออาๆ
อ๋อ
แล้วพอฝรั่งคนนั้นเห็นอะทรุดเลยขาเขือทรุดพ่อผมเล่านะแบบทรุดลงไปแล้วแบบน้ำตาไหลแบบร้องไห้บอกใช่นี่เลยที่เห็นถอดหัวยิ้มให้กับเขาอะ
อืม
อืม
ด้วยความที่ว่าคือพ่อผมเล่าบอกว่าก่อนที่เขาจะเจอเขาพูดเหมือนลักษณะเหมือนท้าทาย
อืม
ลบหลู่ไม่เชื่อ
ประมาณแบบไม่เชื่อหรอกมึงโม้อะไรประมาณนั้นพูดสไตล์เพื่อนกันนะครับแบบ
อืมๆๆ
เป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับ
แบบมึงโม้แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกผีเผลออะไรเงี้ยแล้วน่ะกับวันนั้นเขาเลยเจอเลย
อื
อื
ม
ใช่อันนี้คือเรื่องที่พ่อผมเล่าของถอด
ม
แต่ฟังอย่างนี้ก็คือคุณพ่อสายมูจริงๆ
หัวยิ้มเลย สายมูครับสายปฏิบัติ
เลี้ยงกุมาร
เลี้ยงกุมารปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐาน
เหรอ โอ้โฮ โอ้
เห็นแกบอกว่าบางทีแกถอดจิตได้ด้วยนะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
เออ
อ๋อ
อ้าวแต่ผู้ใหญ่นะรุ่นคุณพ่อเราก็ไม่แน่นะ
ใช่แต่แกไม่ได้ถอดได้ตลอดทุกครั้งเฉพาะแบบครูบาอาจารย์ลงมาเปิดทางแกบอกพูดอย่างเงี้ยนะครับ
จิโร่เนาะ อืม ครับ เออ
อันนี้เป็นเรื่องคนรู้จักของคนรู้จักอีกทีเขาเล่าให้ฟังนานมาแล้วฮะ
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงคนไทย
อืม
แฟนเป็นฝรั่งแล้วก็ไปซื้อบ้านมือสองที่หนึ่งในเท็กซัส
อืม
เสร็จแล้วทุกคืนที่เขานอน
ครับ
เกือบทุกคืนนะครับก็จะมีการแบบโดนดึงผ้าห่มโดนดึงขา
อืม
หรือบางทีบางคืนโอ้โหเหมือน sixth sense เลย
ครับ
อืม
เดินลงมาห้องครัวตู้เปิดเอง เปิดคาไว้อะแล้วเขาก็ถกเถียงกับแฟนว่าใครลงมาเปิดตู้นู่นนี่นั่นเจอแบบนี้เกือบทุกคืนจนกระทั่งเขาก็เลยแบบอ่ะไปเชิญพระมานิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ตาม
ค่ะ
อืม
ประเพณีคนไทยเพื่อความสบายใจกับพรมน้ำมนต์ขึ้นบ้านใหม่นู่นนี่นั่น
ครับ อืมๆๆครับ
จบไป คืนนั้นฝั
อืม
นเลยว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องรับแขกนึกภาพตามเป็นห้องรับแขกมีทีวีแล้วก็ด้านนี้จะเป็นกระจกเลื่อนประตูกระจกเลื่อนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ออกไปสนามหลังบ้านมีฝรั่งคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนอก
อืม
ตรงสนามหลังบ้านยืนพูดอะไรไม่รู้โหวกเวกโหวกเวกแบบ
ดูโมโหโมโห
โมโหมากไม่มีเสียงไม่ได้ยินเสียงเลยเขาก็แบบหันไปมองในฝันนะครับเขาเล่าให้ฟังหันไปมองแล้วแบบพูดอะไรเขาก็เลยตัดสินใจไปเดินขึ้นไปแล้วก็ไปเปิดประตูพอเปิดปุ๊บเสียงมันตามช่องอ่ะ
อืม
ค่อยๆดังขึ้นแบบเปิด ปรากฏแปลเป็นไทยนะครับเขาบอกมึงออกไปจากบ้านกูเลยนะกูไม่ชอบคนเอเชียมึงพาอะไรมาเต็มบ้านกูไปหมดทำพิธีหาอะไรเงี้ยออกไปเลยกูไม่ชอบ
อืม
โวยวายโวยวายอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สะดุ้งตื่น จนตอนหลังเขาเลยต้องไปถามแบบเจ้าของบ้านเดิมบอกเฮ้ยยูเอาถามจริงๆนะบ้านยูมีอะไรเปล่าวะ
อืม
เขาก็เลยบอก ก็ตอนฉันอยู่เจ้าของเดิมเป็นคนจีน
ครับ
ค่ะ
ตอนฉันอยู่ก็เคยโดนนะดึงขาดึงอะไรแต่
อืม
มันก็ไม่ได้บ่อยมาก
ครับ
เป็นเรื่องของพี่อีกคนหนึ่งก็เหมือนกันเขาให้คนมีวิชามาดู
อืม ครับ
แล้วก็เจอลักษณะนี้เหมือนกันบอกว่าเจ้าของบ้านนะไม่ชอบ
อืม
เจ้าที่ไม่ชอบ
ครับ
ไม่ชอบคนเอเชียเลย
อืม
ไม่อยากให้อยู่เขาถึงแบบทำให้แบบกิจการค้าขายไม่ดีนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
วิธีแก้ก็คือเอาของเอาผลไม้พวกแอปเปิลอะไรเงี้ยไปให้เขาแล้วก็บอกเขาเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเขาจะเย็นลง
ครับ อืม
ประมาณนั้น
แต่แสดงว่าที่เมืองนอกก็มีความเชื่อเรื่องเจ้าที่เหมือนกัน
น่าจะมีนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าที่ต่างประเทศน่ะบ้านเขาไม่ได้มีศาลพระภูมิเหมือนเราใช่ไหมครับ
อืม ครับ อื มๆๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในความคิดผมนะผมรู้สึกว่าอะไรก็ได้จะเข้ามาในบ้านเรา
ครับ
เหมือนที่เราเห็นในหนังอะ The Sixth Sense เดี๋ยว
อื
อืม
ก็วิญญาณนู้นเดี๋ยวก็วิญญาณนี้เข้ามาในบ้านเราได้หมดแล้วแต่เราจะเห็นเลยนั้นผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้มีเจ้าที่ว่านี่คือที่ของฉัน
ม ครับ อืม อา
อะไรอย่างเงี้ย